ทุกคน เมื่อกี้เกิดพายุ ฝนแล้วก็ลมแรงมากแล้วทั้งฝนตกดูข้างหลังบ้านเละหมดเลยทุกคนดูดิ เละตุ้มเป๊ะเลย ดูใบมะขาม เม็ดมะขามกระจุยกระจายเต็มพื้นเลย ยิ่งต้นกล้วยข้างบ้านป้านะล้มมันหมดเลยอะทุกคนดูน้ำตกหนักมากดูขนาดน้ำมันเต็มตรงเนี้ยปกติตรงนี้มันซึมเร็วมาก ตอนนี้ผมเด็กๆผมเอาไว้ในห้องแล้ว ตกหนักอะ ทั้งหนักทั้งลมอะ ลมแรงมากเมื่อกี้อะ โห น่ากลัว เดี๋ยวพอ มันหยุดแล้วผมต้อง ไปเก็บพวก พวงมะขามนี่ออกให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะมากินเนี่ยทุกคนเด็กเยอะมากครั้งนี้ เป็นครั้งที่เยอะดูดิดูชนะเด็กผมขนาดผมชนะเด็กปิวเลยดูดิทุกคน เนี่ยเสียทรงหมดเลยอ่ะ ลมแรงอ่ะ อ๋อ คุณนายก็อยู่กับผมกลัวฟ้าร้องมากเลย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตอนนี้ ฉันเกริ่นก่อนไม่ได้หรือพวกเธอเนี่ยโอ๊ยไม่ต้องเกริ่นแล้ว อากำลังจะเกริ่นอยู่ เยอะ เยอะเยอะมาตากหลุด เยอะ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  เยอะ เยอะ เอ้ย โอ้ย หญิง ตาแบบโอ้โห ทุกคน เนี่ยดูดิ เขาก็จะเป็นเนี้ยเวลาตอนผมลงมาใหม่ๆเขาก็จะลุมมาตุมมาตุ้มผมอย่างเงี้ยลุมเอาไงจ๊ะหญิงจ้ะสวัสดีจ้ะ พี่หมา พี่หมา หมา อะไรทั้งหนา อะไรหมา หยุด เอ๊ะทำไมต้องมาแกล้งแจ็คสันด้วยเนี่ยแจ็คสันยังตัวใหญ่อยู่ <laughs> ใจเสาะแจ็คสัน อะไรพี่หมา แจ็คสันโดนแกล้ง รู้ว่าทุกคนแจ็คสันโดนใครแกล้ง แจ็คสันโดนนาโนะกับหญิงแกล้ง นาโนะเธอจะไปแกล้งพี่เขา นาโนะ นาโนะ ใหญ่นาโน่นี่หยุด คืออะไร มาแกล้งพี่แจ็คสันเขา พี่แจ็คสันเขาใช้พลังไม่ได้ไงหยุดหยุดหยุด มันไม่อยากใช้พลัง ไม่ฟังใช่ไหม ไม่ฟังใช่ไหม จะฟังไหม แจ็คสัน เธอก็จะสำออยแจ็คสัน สำออยมากเลยนะสำออยมากเลยนะ แจ็คสันเนี่ย สำออยมากเลยนะ อะไร สำออยเลยดิแจ็คสันแจ็คสัน เนาะทำไม นี่เนาะเนี่ยอยู่ข้างผมบอกแจ็คสันเธอสำออยฉันอยากเล่นกับเธอ แจ็คสัน แจ็คสัน ดูน้ำโชคดิน้ำโชคว่าเล่นกันเด็กๆฉันเก๊กหล่อดีกว่า แจ็คสันแจ็คสันทำไมคุณสำออยมากเลยอะ คุณตัวเบลอเธอนะ แจ็คสันอะ ยังไง มาไงมาเวลว้าวมาเวลเวลสุดหล่อ เวลสุดหล่อไปกินอะไรมากินน้ำเหรอ ยังไง เธอเหยียบโทรศัพท์ฉันนะแตกหน้าจอแตก ตัวเธอไม่ใช่ตัวเล็กๆนะมาเวล ดู นาโน่นี่ กะโหลกกะลามาก นาโน่ ดู จ้องพี่หญิงแล้วเนาะ ดูมาเวลนี่มาเวล ขอดูขอเช็คเลยเช็คความหล่อหน่อยดิโอ้ตาผมหล่ออยู่แล้ว หล่อแต่ต้องสะอาดด้วยนะ เดี๋ยวตาแผลหายตาก็จะอุ้ยยุงอยู่ โอ้ยมาเวล ตาเห็นยุงตัวนึงอะเดี๋ยวตาจะจัดยุงมัน เจ้าสันเธอตัวเบลอเบล่าเลยยุงอะ มันมียุงไม่กี่เกาะ ขามาเวลตัวหนึ่งอะ ฉันจะตามล่ายุงเจ้าสัน ฉันจะจัดการยุง แจ็คสันเธอนี่ ดูหน้าแจ็คสันนี่ ฝรั่งดองแจ็คสันถ้าใส่แว่นตานี่เธอจะเท่มาดเข้มเลยนะ ต่อ แจ็คสัน ตาขอดูมือหน่อยดิ โอ้มือแจ็คสันนี่ทุกคน แจ็คสันเนี่ย อะไรหยุด เล่นกันเลยหยอกกับหญิงแล้วนะ หยุด พวกนี้ไม่ไหว สู้นำโชคไม่ได้ นะ นำโชค ทุกคนเห็นไหม นำโชคนำโชคน่ารักเสมอนะโชคนะ เนี่ยว่าไงลูก มานอนข้างตาเนี่ยนำโชคนอนเห็นไหม นำโชคน่ารักเสมอ แจ็คสัน แจ็คสันเธอมองอะไร ดู ถอดถุงเท้านะน้ำโชคถอดถุงเท้ามั่งนะ <laughs> ถอดถุงเท้าไปซักมั่งนะ ตาถอดให้ไหมเอา <laughs> แจ็คสันบอกว่า น้ำโชคเธอมาเก๊กหล่อกันนะ <laughs> อะไรแจ็คสัน ตาผมขนนั่งตักตาแจ็คสันเธอจะมานั่งอะไรตักฉัน อะไร นะ อะไรนี่ จ้องอะไรกันเลยจะไขว้กันแล้ว ไขว้กับพี่มาร์กอะฮะ เนาะ หญิง โชคเหนื่อยหอบนอนข้างผม ลุงแจ็คสัน เธอนี่หน้าใหญ่ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย อ๋อแม็กกี้โอ้โห ไปไหนมาคุณชายแม็กกี้ ตาไม่เห็นหน้าเลย พี่มาร์ค พี่มาร์คเนี่ยแม็กกี้ เธอก็ตัวเบ้อเร่อนี่จะล่วง หยุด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  จ้ะจ้ะ หอมจ้ะ สดชื่นจ้ะ พี่มาร์คเธอนี่จะคอยไขว้กันนะ เอา ฟังตากันไหมหยุด เอ๊ะ หญิงตา ตาบุ๋พวกนี้ เขาไม่ฟังตาเลย โอ้ไอ้อ้วน นาโนะ หยุดหยุด ไม่ได้นะทะเลาะกันไม่ได้นะ ใครคนเก่าว่าเดี๋ยวหยุด ฉันจะหักดาวเนี่ย เมื่อกี้ก็จะแบบ เมื่อกี้ก็จะเดินห่าง เมื่อกี้ตา เมื่อกี้มาเวล มาเวล โอ้โหพวกเธอ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนนั่งลง ไม่ไหว ไม่ไหวพวกเธอเนี่ย เอ๊ะเนาะเธอเล่นแรงกันไปป่ะ เล่นแรงเปล่า 8 หลอด มาเวลเธอตัวเบลเลอร์เธอ อ้วนไอ้อ้วนไอ้เต้าอ้วนไอ้อ้วนมานี่อ้วนไอ้อ้วนนั่งลงอ้วนนั่งลงอ้วนนั่งลงนั่งลง อ้วนนั่งลง อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนฮะ อ้วน ได้ยินเสียงแม่เธอไหม แม่เธอร้องแล้วอะ แม่เธอเห่าใครไม่รู้ ใครมาหน้าบ้าน ไปแล้ว มียุงนะพวกเธอ แม็กกี้แม็กกี้ แม็กกี้อ๋อกระสันเอ้ยไม่ใช่พี่มาร์ค พี่มาร์คอย่านะพี่มาร์คไปไปพี่มาร์คไปเล่นทางโน้น แม็กกี้เป็นไง แม็กกี้ ไงลูกแม็กกี้ เอ้พี่มาร์คนี่ชอบตอดนะ เนาะเธออย่างนี้ <coughs> นะนี่ เธอนี่อย่าใช้ เธอนี่นะ อย่า หญิง โอ้ยเธอ เหนื่อยอะแจ็คสันเหนื่อย แจ็คสันเหนื่อยตาเหนื่อย ตาเหนื่อยอะไรตาเห็นตานั่งอยู่เฉยๆตาเหนื่อยอะไร ก็เหนื่อยอะเหนื่อยพวกเธอเนี่ย ฉันเหนื่อยพวกเธอเนี่ย เหนื่อยที่คอยมองพวกเธอเนี่ย หยุด พี่มาร์ค โอ้หนุ่มหล่อว้าว น้ำโชคนะว่าไงแจ็คสัน เธออย่าเล่นกันแบบแรงนะเดี๋ยวได้เจ็บนะได้เจ็บในโดนนะโดนไม่ใช่น้อยนะ หญิงเธอเป็นกุลสตรีนะเธอจะมาเล่นยุงนะยุงตำอุ้ยยุงอุ้ยตาเห็นยุง เนาะ พวกเธอมันมียุงแล้วเข้าบ้านไปเถอะ ฮะกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย 6:30แล้วเข้าบ้านเถอะยุงมียุงไปไปไปเข้าบ้าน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  ยุงโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวยุงยุงยุงเข้าบ้าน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 เร็ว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  เร็ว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  ปิดประตู